สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford รุ่น Everest นะคะ ตัวนี้ Titanium Sport นั่นเอง เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ 180 แรงม้าแรงบิด 420 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้สีปกตินะคะ จะอยู่ที่ 1 ล้านค่ะ 429,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้มีสีขาวมุกนะคะ ก็คือวันนี้เนาะแล้วก็สี Deep Crystal Blue ค่ะ ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ ราคาจัดจำหน่ายจึงอยู่ที่ 1,400,000 ค่ะ 39,000 บาทค่ะเดี๋ยวเก่งพามาชมว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ และยังเข้าไปรับชมผลงานเก่งกี้เพิ่มเติมได้ที่ทางเพจนะคะ ชื่อเดียวกันกับชื่อช่อง YouTube เลยโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูรอบคันวันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อย่างที่เก่งบอกไปนะ รุ่นวันนี้ที่เอามาจะเป็นตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะ ทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีดำเงานั่นเอง เริ่มจากด้านบนเลย อักษรอะคริลิกค่ะคำว่า Everest นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะ จากโรงงานอยู่แล้วค่ะ แต่ที่เพิ่มเติมในวันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้มามัสแตงนั่นเองสีโครเมียมนะคะ พร้อมไฟล้อมรอบแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟ LED ค่ะ 3 จุดแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลย ถัดมาค่ะที่เพิ่มเติมอีก 1 จุดนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะ แล้วก็ทำการอัปเกรดไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยนะคะ Mustang ค่ะ 3 คีบรวมถึงวงแหวนลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ Red Eye นะคะ สามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีฟ้านั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมคือต่อสเต็ปไฟเลี้ยวเข้าไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ชุดแต่งนี่เลยพี่ๆเอเวอเรสต์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชอบชุดแต่งหล่อๆของเจ้า Victor นั่นเองก็นี่เลยค่ะที่เห็นอยู่นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ ชุดแต่ง Victor เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ก็ อยู่ตรงบริเวณตรง กันชนหน้านะคะ ตรงสเกิร์ตนั่นเอง ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ซุ้มล้อแบบแนบนะคะ แบบนี้เลยนะ สีดำเงา แล้วก็ไปที่ล้อ ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นแม็กวาเปอร์นะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ จับคู่กับยาง Monster AT1 ค่ะ วันนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 ค่ะ 55 R20 ค่ะ สังเกตว่าวันนี้เป็น Monster AT1 นะคะ แตกต่างจากตัว AT2 และ AT3 ในส่วนของตัวหน้าแก้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบนะคะ ถ้าเป็น AT2 กับ AT3 ก็จะมีความออฟโรดกว่านั่นเองค่ะ สามารถเลือกได้นะ ในส่วนของแก้มข้างค่ะ กระจกมองข้างและมือจับเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะคะสำหรับรุ่น Everest Sport นั่นเองค่ะ ที่เพิ่มเติมเบ้ารองมือเปิดค่ะ ให้สีเป็นดำด้านนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ แล้วก็กันสาดค่ะ เข้ารูปตรงรุ่น4ชิ้นแบบนี้นะคะเผื่อลดกระจกระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเองค่ะ ด้านบนหลังคาค่ะ เสาอากาศครีบฉลามค่ะ สีดำเงานะคะ มาด้านท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ตัวครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับตัวคาดท้ายนะคะ สีดำเงาอยู่แล้วจากโรงงานนั่นเองค่ะ ที่เพิ่มเติมนี่เลยนะคะ ชุดแต่ง Victor นะคะ ด้านท้ายก็คือจะมาพร้อมนะคะกับท่อคู่ทั้งซ้ายและขวานั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจค่ะรถอเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่งหรือไม่แต่งก็สวยออกจากโรงงานเลยค่ะ ด้วยชุดแต่งนะคะ ตัวทุกจุดที่ตัดกับสีรถค่ะ เป็นสีดำเงาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สนใจก็ทักหาเก่งกี้ได้เลย เบอร์โทรหรือ ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้นะ รูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Everest ค่ะ และ Ford Ranger นะคะ ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ และเพจ Ford Promotion Ford by เก่งกี้นะคะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย